พัดครับ เอา
My friend calling
พอดีเลย
อ๋อเหรอ จ่อยที่อะไรมึงรถติดสัตว์ จริงเหรอ มันคนเขาจะออกกันเต็มไปหมดเลย แล้วกูก็ติดอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ขยับเลย เสียใจ อ้าวดูสว่างขึ้นนี่
สวัสดีครับโอเค คุณพัท เรามาถึงที่ลานจอดรถนี้เมื่อกี่ทุ่มแล้วครับ
ชั่วโมงที่แล้วค่ะ
ชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ใช่
เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ six two six Night Market นะคะ
เราอยู่ที่ลานจอดรถของตลาด six two six Night Market นะครับ วันนี้ตอนแรกตอนตอนที่เข้ามาในลานจอดรถเนี่ย มีความคิดว่าจะโชคดีมากถ้าหาที่จอดรถได้ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนความคิดละ เปลี่ยนเป็นจะโชคดีมากถ้าได้ออกไปจากที่นี่ได้นะ ไม่อยากเข้าแล้วตลาดตะเลิดอะไรเนี่ย
ไม่ปอนจอดตรงนี้ได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้
เอาไว้
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย มันก็น่าจะได้นะ
คันนั้นยังจอดได้เลย
ไอเนี่ยมันน่าจะได้นะ แต่
เดี๋ยวคันอื่นสอยตูดกูไปปะ
เฮ้ย รถมึงเล็กป่ะ
ใช่ปะ
เลี้ยวเข้าได้เลย ลองดู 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 เออ เออมึงเงี้ยเย้
เย้
ไม่รู้ไม่ชี้อะจอดแล้วอะ
มึงกูถบไปข้างหน้าอีกเดียว
ได้
ฮะ
ได้
อีกเดียว
อีกอีก
พอยัง
พอพอ ว้าว ได้จอดแล้วครับ อยู่ก็ได้จอดบนอยู่ดีๆก็ได้จอด นี่เราติดอยู่ตรงเนี้ยมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็พอไอ้โชคดีว่ารถรถรถมันเล็กรถมันเล็ก เออ
เฮียสัส
เสียบเข้ามา yes เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เอาอีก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 เป็นไงครับ ทุกคนที่ทุกคนรอบข้างหมั่นไส้หมดเลยเนี่ย
I don't care อะไรสัสทำไม
พัดเรารอดมาแล้ว
เย้ดีใจอ่ะ
ดีใจอ่ะ
มาก
ทำไมอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อ๋อ นี่นะว่าเราเห็นเส้นลายฉลาดไงดู
ฮะ รถเล็กพอดีมันฟิตนะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
โอเค ตลาดอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราไป
เฮ้ย
ที่จริงไปจอดเดอะมอลล์ตรงนี้ก็ได้กินตั้งนานแล้ว
จะถึงนานแล้ว โง่อยู่นะ โห ชาติหน้าเราก็ไม่ได้มาหรอก ไม่ได้จอด
ดูโอ้โห ถ้าเรามัวอยู่ในแถวรถเราไม่น่าได้กลับบ้านนะครับ อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่ได้ไปตลาดเลยนะ กลับบ้านก็กลับไม่ได้
เนี่ยตรงเนี้ยที่จอดปัดรออยู่ตรงนู้นอ่ะ เราหลังปัดกันอยู่
GoPro, yes, yes. All right, you know, hey, any, anytime, anytime, eh, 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 anytime.
What you got? What you got? What you got? เออได้อะไรมาครับเนี่ย
วันนี้นะคะก็ได้ไก่ สามสิบ นาที
ไม่ได้รอนานเพราะคนเยอะเหรอครับ
ไม่ได้รอนานเพราะว่า โนมันคนขายบอกเลยว่าไก่มันรอนานมาก เพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าไม่สุกใช่ไหม
อ่าฮะ
มันก็จะแบบ
มึงควรติดมัน
มันก็จะแบบท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ต้องซื้อ
คิดถึงไทยไหมมาตลาดแบบนี้คิดถึงไทยไหม
คิดถึง คิดถึงค่ะ
อันนี้ต่อต่อคิวกินอะไร ต่อคิวรออะไร ต่อคิวรออะไร
กิน poke bowl นะคะ
อ่าฮะ
แซลมอนปลาปลาแซลมอน
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วไงต่อ
แล้วก็ uni bowl
อ่าฮะ
โอ้ย bowl กูไม่กิน
ทำไมมาร้านนี้ร้านแรกอ่ะ
เด
เพราะว่ามันไม่มีไร อะไร
ได้ของมาแล้วนี่เป็นไง
ใคร
ข้าวเขาหมดปลาเขาก็หมดด้วยก็เลยได้มาแค่นี้
ซื้อไปเท่าไหร่นะ
ตั้งสิบเหรียญ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญ
ตั้งสิบเหรียญกูดมก็หมดละ
หืม อร่อยมากอะ
ไม่เชื่อ เดี๋ยวกูตบ
อย่าอย่ามาโม
อะไร
overreacting มากไอ้สัส
เฮ้ยปลาแซลมอนแบบ fresh มาก
Let me try some.
ได้กลิ่นทูน่าเอ้ยไม่ใช่แซลมอน อันนี้จริงป่ะครับ
ไม่จริงอ่ะ
โม
เอาเงินกูขึ้นมา
เงินกู
เออ เงินมึง
เงินกู
คือตลาดเนี้ยมันเป็น ตลาดที่
ทำไมสูง
พูดไม่ออก <laughs> ตลาดฟิวชั่นนี่คือตลาด
เดือนหนึ่งมีไม่กี่ไม่มีอ่ะยืนธรรมดายืนธรรมดาอยู่นี่
นี่ กรุงเทพมีจตุจักร แล้ว LA ก็มี six two six Night Market นะครับ อารมณ์เดียวกันมันเป็น ตลาด weekend แต่ว่าที่จตุจักรเนี่ยจัดทุก วันหยุดใช่ไหมที่นี่จัด ปีละสามครั้งก็จะขายแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับ อาหารเอเชียนะ จะมาจาก ทุกชาติทุกทวีปเลยตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลี ไปถึงไต้หวันไทยอะไรเงี้ยนะ
ไทย จีน
จีนเม็กซิกันก็มานะครับ
อืม อืม Yes. Hi. Good background.
It is five dollar.
Huh?
Five dollar.
Five dollar?
No, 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 no. It's okay. Free, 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 free.
I'll give you some fries. It's five dollars.
พอใจกับสิ่งที่กินวันนี้ไหมครับ
ลิปสติกเหรอคะ พอใจค่ะ วันนี้นะคะ ก็ กินอะไรวะ ซื้อสามไม้ มีไก่ มีหมู แล้วก็มีเนื้อ สิบเหรียญ อร่อยนะ แต่แพงมาหน่อย แล้วก็ด้านนี้ อันนี้มันเหมือนแบบลูกระเบิดเป็นน้ำ
อ่าฮะ อ่าฮะโอเค
ก็อันนี้น้ำชาเขียวกับน้ำชาโร่
อ่าฮะ อ่าฮะ
เผือกเหรอ อ่า
yes
แล้วก็เมื่อวานนี้มาแล้วแต่กิน
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
giant squid
มิกกี้เมาส์ด้วย
เหรอครับ
อร่อยมาก
อ่ะ
Did you want to give me
Oh, what do you mean?
banana for a dollar?
Yeah.
Okay.
We're starting.
ฮะ
อ่ะถ่ายให้ปะ
ใช่ใช่เขาซื้อ โอเค banana for a dollar.
นี่นะคะน้องปอนก็ได้เดียวอย่างดี เพราะว่าร้านเขาจะปิดแล้ว
มึงให้เยอะไหมปะ
ใช่ อันนั้นนะคะ เห็นไหม
ร้านร้านเขาจะปิดแล้วนะครับ
นั่นอ่ะ
เขาอยากจะเอาของขายให้หมด Thank you
Thank you.
แล้วก็ เราก็ได้กล้วยปิ้งมาในราคาหนึ่งเหรียญขายปกติสามเหรียญนะครับ ใครอยากกินบ้าง อิ่มอิ่มหมดแล้ว
แล้วทำไมไม่เอา egg roll อ่ะ
เออว่ะ กูกินไม่ได้
ลืมคิด
กูกินไม่ได้
ลืมคิด
กูกินไม่ได้อยู่ดี
มึงบอกว่าวีแกนไม่ใช่เหรอ
Yes, vegan.
มันเป็น vegetarian หาอาหารยากนะสำหรับผม เพราะว่าที่นี่มันจะขายแบบทุกอย่างแม่งไม่มีเนื้อก็จะมีนมมีชีสมีอะไรหมดเลยนะ แล้วสิ่งที่ได้มาวันนี้ก็ เอ่อซาลาเปา แล้วก็กล้วยปิ้งนะที่ได้กิน
สามสอง
ไอ้เหี้ยสวยสัส
คนมาที่นี่ทำไม คนมาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูปอาหาร แล้วก็มาถ่ายรูปตัวเอง
ใช่ ส่วนมากก็ไม่ได้กินอะไรหรอก
อ่าฮะ
ซื้อมาแล้วก็ทิ้ง
อ่าฮะอ่าฮะ ทิ้งทิ้งไปกี่อย่างแล้ววันเนี้ย
พิมพ์ใหญ่เลย
ก็ทิ้งลงท้องเหรอ
ทิ้งลงขยะ
ไม่ลูกขยะเสียดาย
ของเขาแค่อย่างเดียวเองก็ปอนไม่ยอมกินอ่ะ
เรามาชิมกล้วยปิ้งกันครับ
กล้วยปิ้งหรือกล้วยทอดครับ
โอ้ กล้วยทอดกล้วยทอด
อืม
ไม่เอา
จืดดี
กูอิ่มว่ะมึง
อ่ะเราไปไหนต่อนี้ก่อน
กลับบ้านไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
จะตีหนึ่งแล้วพี่
เป็นเพื่อนกันตอนยังไม่กิน
เนี่ย
ตอนเป็นเพื่อนกันตอนกินเนื้อสัตว์ ตอนนี้จะเลิกครบแล้ว <laughs> ไม่ แจกแต่ผัก
เรามาที่นี่เมื่อตอน เอ่อ สี่ทุ่ม แล้วก็ ติดอยู่ลานจอดรถ จนถึงห้าทุ่ม แล้วตอนนี้ก็กำลังจะตีหนึ่งแล้ว เออที่จริงมันต้องปิดแล้วนี่หว่าใช่ป่ะ เออ โอเคกลับบ้านดีกว่าบ้านแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า <laughs> ทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs>